แนวเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูน อยากให้ครูเล่าให้ฟังหน่อยครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของมนต์แคนแก่นคูนเนี่ยถ้าหากว่าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเทียบกันกับปัจจุบันเอามาวางเทียบกันนะมันจะมีความแตกต่าง เราอาจจะเห็นได้ชัดหรือไม่ได้ชัด อยากให้ครูเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการทำงานกับมนต์แคนแก่นคูนครับ
คือเรื่องเรื่องเพลงเนี่ย ก่อนเรื่องทำงานกับมนต์แคนเรื่องทำงานกับแกรมมี่ก่อน
อืม
แกรมมี่แต่ก่อนเนี่ยในหนึ่งอัลบั้มมีสิบมีสิบเพลงเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้นักแต่ง อย่างน้อยสิบคน
โอ้สิบคนสิบเพลง
หรืออย่างน้อยน้อยสุดเนี่ยก็คือต้องมีห้าหกคน
อืม ครับ
ก็คือให้ให้สิทธิ์แค่คนละเพลง
อืม
หนึ่งคนหนึ่งเพลงต่อหนึ่งอัลบั้ม
ครับ
ทีนี้พอพอครูสลาไปอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมันมีศาสตร์เรื่องหมอลำ เรื่องลูกทุ่งอีสานนี่เหมือนว่า
ครับ
มันยังไม่มีคนมามาช่วยแจมในการเขียนเขียนเรื่องนี้
อืม
ทีนี้ผู้ใหญ่ก็ลองจาก จากให้ให้ครูสลาลุยเอง
ครับ
อืม
อ่าตั้งแต่ไม้พิรมพรแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ไม้พิรมพรเป็นคนแรกที่ได้เขียนหนึ่งอัลบั้มเก้าเพลง
โอ้
จากชุดหมอลำลำโลดของไม้
ครับ
และต่อมาปริญญาใจก็เหมือนกันก็ได้เขียนเยอะกลายเป็นนักแต่งคนแรกๆของแกรมมี่ที่ ได้โอกาสต่ออัลบั้มเยอะที่สุด
อืม
นะ ทีนี้พอ <coughs> พอมาเป็นการต่อสู้ให้มนต์แคนนี่ มันพอผลตอบรับดีท่านก็ ไม่เข้าใจเราแล้วเริ่มไว้ใจก็ก็โยนมา
อืม
ก็เลยมีการพัฒนาเรื่องของเพลงมาด้วย ด้วยจะบอกว่ามันก็เหมือนโมก็คือเหมือนเหมือนด้วยตัวครูเอง
ครับ
ครูสลาก็มีหน้าที่หนึ่งศึกษา ให้ทันการเสมอสองต้องรับประกันความดัง คือคือเวลาพูดกันไม่ได้พูดคำนี้นะไม่ได้
อืม
ครับ
พูดว่าสลารับประกันนะผมรับประกันก็ไม่ได้พูด
ครับ
แต่มันมันรู้กันอยู่ในที
อืม
รู้กันอยู่ในที
บังบังคับไปในตัวนะครับครูครับ
รู้ในทีว่า อ่าถ้าสลาว่าอย่างนี้ ไม่รู้นะอ่ะไปทำมา
อืม
แต่เราเหมือนต้องก็มียอดการันตีว่ามันต้องได้
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้พูดออกไป
ครับ
แต่คนคนมอบหมายก็ก็แอบคาดหวังแต่ก็ไม่ได้พูดออกมา
<chuckles>
ทีนี้ก็รับผิดชอบมนต์แคนมา
อืม
อ่า ก็จากหมอลำ
ครับ
มาเป็นแบบแรกๆมันเป็นหมอลำนะ
อืม ยุคแรกๆ
ครับ
เป็นลูกเป็นมนต์แคนคือหมอลำเลย
หมอลำ
จะเอียงไปทางหมอลำเยอะ
อ่าต่อมาก็เริ่มเอียงมาทางลูกทุ่งอีสาน
ครับ
เพราะว่ามันได้แรงจากยังคอยที่ซอยเดิม
ครับ
เพราะจริงๆแล้วนี่อย่างที่บอกว่าอดีตรักมักสาวครูนะเป็นเป้าหมายแรกนะ
ครับ
อื
จะจะตั้งชื่อเป็นอดีตรักมักสาวครูเลยนะ
ม ชื่ออัลบั้มเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้นคือจะให้มนต์แคนเป็นหมอลำไง
ครับ
อ๋อ
จะให้มนต์แคนเป็นหมอลำอ่าแต่พอยังคอยที่ซอยเดิมมาเนี่ยพอชุดที่สองเนี่ยยังถ่ายโดนไลฟ์รับสายแน่ไหมบ้าง
ครับ
เออนั่นแหละก็
ไอ้ที่มีเสียงใช้ตาตาสายตาสายแด
ยามท้อ
เออ
ยามท้อขอโทรหาครับ
เออนั่นแหละ
อันนี้มันเสียงใครอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ เออ นั่นแหละคือชุดที่สองก็เลยมามาโซนแบบเป็นลูกทุ่งอีสานแท้ๆแหละทีนี้หมอลำก็เหลือน้อยลง
อืม
ถูกไหมฮะ และก็ยังมีการไปเอากลอนลำจากกวงเฮงมา
อืม
มาแจมอยู่
อ้าว
ใช่ครับ
แล้ว
ไม่ ไม่กลัวโดนอีกรอบเหรอครับ?
ผม
ไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองผิด
อ๋
อ๋อ
มีความรู้สึกว่ามันผ่านมาหลายปีแล้ว
อ ครับ
สิทธิ์น่าจะคืนเป็นของเราแล้วเพราะเพราะเข้าใจมาตลอดว่า
อ๋อ
ขายให้เพิ่นแค่สี่ปี
อืม
พอเกินสี่ปีก็ต้องน่าจะกลับมาเป็นของเราแต่แต่ถือวิสาสะนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปถามและท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ครับ
เอาเพลงนี้มาตอนแรกเอาเพลงเพลงแรกที่เอามาจากวงเฮงคือขายแรงแต่งนาง
อืม
อ๋อ
ให้ไม้พี่ลมพร
ครับ
เพิ่นกับว่าอย่าง
ครับ
มันก็เงียบ ๆ อยู่
เพราะฉะนั้นพอถึงยุคมนแคนก็ไปเอามาเยอะเลยเพลงไหนที่คิดได้ก็ไปเอามาเยอะเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าเอามาจากวงเฮงส่วนใหญ่จะเป็นหมอลำ
อา
แล้วก็ที่แต่งใหม่จะเป็นลูกทุ่งก็แต่งด้วยตนเองซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพวก
ครับ
ครูบาอาจารย์ที่ที่รู้จักกันก็มาเติมก็เป็นอัลบั้มของมนแคน
อืม
นะครับชุดสองชุดสามก็กลายเป็นลูกทุ่งอีสานแบบสี่ท่อน
อา
แล้วก็เพลงไอ้ยายถาดนไลท์รับสายแนน
ครับ
ครับ
มันก็เติมแรงมาแล้วแล้วแต่ละเพลงแต่ละอัลบั้มมนแคนก็ดังดังดัง
ครับ
และยอดตอนนั้นนี่ ถ้าประเมินคือผ่านสามแสนตลอด
ครับ
บางบางชุดอาจจะมากกว่านั้นที่เราเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดนะครับมันก็เลยกลายเป็นลูกทุ่งอีสานก็คือมนแคนแก่นคูน
ครับ
ครับ
แต่ถึงกระนั้นนี่ มนแคนก็ไม่มีชื่อเสียงใน ในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม
อืม
สินค้าเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาเขาเรียกอะไร
อืม มูลค่าทางการตลาดที่เขาจะมาซื้อไปทำ
ใช่เวลาเวลาขานชื่อว่าสมมติว่ามีสปอนเซอร์สักอันหนึ่งที่แกรมมี่รับมานี่
อา
ครับ
ถ้าจะเสนอชื่อศิลปินให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
ไม่มีชื่อมนแคนเขาไม่ขานชื่อมนแคน
ไปขานชื่อคนอื่นแทน
อ่า
อืม
เออไม่เอ่ยมนแคนเขาไม่เขาไม่รู้จักเลย
ครับ ผม ผมยังอยู่ในป่าอยู่ครับ ครูครับ
<laughs> ไม่รู้จักเลยเขาไม่รู้จักจริงนะเรื่องนี้เพิ่งเพิ่งมายอมรับไม่กี่ปีมานี่
ครับ
อื
นะ
ครับ
เออ
ม
ครูครับ
ไม่รู้จักแล้วมนแคนรู้สึกยังไงไม่รู้
เป็นเป็นเป็นเรื่องจริง เป็น เป็นเรื่องจริงครับครูครับ
อืมอืม
ผมเพิ่งมีคนรู้จักในทางภาคกลางหรือภาคอื่น
ครับ
แต่ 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 แต่ว่าใน ในกลุ่มคนอีสานจริงๆเนี่ย เขา เขารู้จักได้นำไปฟังไปเปิดในสถานที่ต่างๆที่ที่เขาไปทำงาน
อืม อืมอืม อืม
อืม
ผมเพิ่งมา จริงๆนะ ใน ใน ในที่ไปสัมผัสมา เพิ่งมีงานภาคกลางเมื่อปีสองปีนี้ครับ
เออใช่ใช่
<chuckles> อ้าว อ้าว อ้าวเหรอครับ
สมัยบารมี
ไม่นานไม่นาน
บารมี
<laughs>
ผม cover เพลงครูวอนหลวงพ่อรวยครับ
วันหลวงพ่อ
กับหลายๆท่านที่เคยฟังเพลงผมแต่ไม่รู้จักมนต์แคนแต่รู้จักเพลง
ไม่รู้จักมนแคนไม่รู้จักมนแคน
ครับ โอ้ยฟังมาหลายปีแล้ว
แต่เป็น
แม้ว่ายังมีหลายปีอย่างคุณแม่ที่สระบุรี
เออ
อืม
ท่านก็มาคุยด้วย โอ้ย แม่รู้จักมนต์แคนแต่หลายปีรู้แต่ แต่รู้จักแต่เพลง
เออเออ
อ้อ
แต่เพิ่งมารู้จักคักๆตอนวอนหลวงพ่อรวยครับ
เมื่อไม่กี่ปีมานี้ที่มนแคนเป็นสากล
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือดังมากในภาคอีสานแล้วก็ทางแกรมมี่ก็ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแชมป์อีสาน
อืม
แล้วก็ชาวบ้านจะรู้จักมนแคนดีแล้วก็ไปไหนก็ฟังมนแคน
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าให้เรื่องสินค้าเรื่องวงกว้างนี่ขานชื่อมนแคนไม่รู้จัก
อืม
แล้วก็หลายชุดต่อมาก็ยังไม่รู้จักมนแคน
ครับ ก็ยังไม่รู้จักอีก
จนบอกว่ามนแคนเป็นแชมป์นะเขาก็ไม่เชื่อ
ครับ
อืม
ไม่เชื่อจนมาไม่กี่ปีมานี้นะ
ครับ
มาไม่กี่ปีมานี้หนึ่งก็คือกว่าจะรู้จักก็คือมาทำอัลบั้มในหลังจากเป็นยุคดิจิตอลแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คืออัลบั้มไปรวยเอาดาบหน้า
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นบริษัทเนี่ยโดยคุณฟ้าใหม่ผู้บริหารแกรมมี่ปัจจุบันท่านก็บอกว่ามันต้องทำเพลงให้ให้ Gen Z ยอมรับ
อืม
Gen Z ยอมรับก็คือคนที่เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือ สี่สิบเนี่ย
ครับ
มาถึงไอ้
เกือบปัจจุบัน
สองเกือบเกือบปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า Gen Z ครับต้องทำเพลงให้ให้ตรงใจกลุ่มนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นลุคของมนแคนก็เลยถูกเปลี่ยน
อืม อืม
เปลี่ยนจากเพลงลูกทุ่งอีสานแบบสี่ท่อน
ครับ
ครับ
และก็หมอลำเนี่ยมาเป็นลูกทุ่งสตริง
ครับ
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วเริ่มเปลี่ยนมนแคนมาตั้งแต่เพลงบ่พร้อมแต่บ่แพ้แล้ว
ครับ
มนแคนก็จะจำได้ตอนร้องบ่พร้อมแต่บ่แพ้เนี่ยเกือบร้องบ่ได้
ผม
เปลี่ยนจังหวะไม่ไปบ่เป็น
เป็นอะไรที่ยากมากเลย
เออเล่าให้มนแคนเล่า
เป็นการ การปรับตัวแนวเพลงเนี่ย จากที่เราเคยร้องลูกทุ่งสี่ท่อนมาเป็นตอนที่เป็นบ่พร้อมแต่บ่แพ้ครั้งแรกที่
บ่พร้อมแต่บ่แพ้ก็ยังเป็นสี่ท่อนอยู่นะแต่ว่ามันเป็นทรงสตริงเป็นเป็นจังหวะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ล็อกแล้ว
มันเป็นร็อกขึ้นมาเป็น
เออ
เป็น เป็นแนวสตริงร็อกขึ้นมา
มนแคนยากเลยตอนนั้นยาก
ไปบ่ถูกเลยครับ
มันมันขึ้นต้นมาไหนเพลงไหนขึ้นต้นมาไหน
เข้า ถ้าเป็นแผ่นดินไหวก็คงรับได้ตั้งหลายริกเตอร์
เออนั่น
โอ้
แค่นี้มนแคน
โอ้
ร้องแบบโอ้โหยากที่สุด
<laughs>
อันนั้นคือการออกสตาร์ทว่าจะขยับจังหวะแล้วนะ
ครับ
อืม
จะขยับจังหวะจากโบเลโรจากบีกิน
ครับ
ครับ
จากสามช่ามาเป็นมาเป็นร็อก
อา
มาเป็น slow zone อะไรก็แล้วแต่อ่าซึ่งคนแต่งก็ประมาณหนึ่งข้องูปะป่า <laughs> ผู้ห้องกับบ่เลื่อนกันแต่ว่ามันก็ได้อาจารย์บอยอาจารย์เต้ย
ครับ อืม
อาจารย์วสุ
ใช่ครับ ครับ
อืม
มาช่วยกันว่าเอ้ยจะทำมนแคนพามนแคนขยับจังหวะยังไง
อืม
ซึ่งอาจารย์วสุก็มาตั้งแต่ริมฝั่งหนองหาน
ครับ
อ่าแล้วก็อาจารย์บอยก็จะช่วยดีไซน์ดนตรีโน่นนี่นั่น
ครับ
พอจากไอ้บ่ฮ้อนแต่บ่แพ้ก็ขยับมาเป็นไอ้ฮักเขาตอนเจ้าบ่ฮัก
อืม
อ่าอันนี้มาทรง
อันนี้
มาทรงอินดี้แล้ว
มาไกลเลยครับ มาไกลเลยครับ
มาทรงอินดี้แล้วแล้วมนแคนก็เริ่มร้องเป็นแล้วทีนี้
ครับ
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 ร้องเป็นแล้วจนมาถึงไปรวยเอาดาบหน้านี่คือเป็นมวยแล้ว
อืม
ถ้าเป็นมวยก็คือว่าขึ้นชั้นแล้ว
ครับ
สามารถร้องเพลงได้ทุกประเภทอ่าก็เพลงชุดนี้แหละตอบโจทย์ทำให้มนแคนจากเป็นขวัญใจชาวบ้านเป็นขวัญใจไทยบ้านอย่างเดียวมาเป็นขวัญใจเด็กรุ่นใหม่มันมีเพลงดังหลายเพลงแล้วก็มันมีเหตุการณ์กับเพลงไอ้มาส่งทางด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ไอ้มาส่งทางที่นางเอกประสบอุบัติเหตุเสีย
ครับ
อา
ชีวิตด้วยก็ส่วนหนึ่ง
น้องน้ำมนต์
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเพลงแรงก้อนสุดท้ายมันมีเพลงดังเนาะในใน
ครับ
ในดิจิตอลอัลบั้ม
อืม
แรกของมนแคน
ครับ
ก็เป็นการเปลี่ยนมนแคนจากขวัญใจเป็นแชมป์อีสานตัวจริง
อืม
มาเริ่มเป็นที่รู้จักในเมืองแต่ถึงกระนั้นก็ยังขายไม่ออก
ครับ อืม
<laughs> ขาย
มัน
ขายสินค้าบ่ออก
ขาย
<laughs>
ขายแผ่นได้
<laughs>
อืม
ขายโชว์ได้แต่ได้ทางโซนอีสานแล้วก็กลุ่มลูกทุ่งแท้ๆ
ครับ
อืม
แต่ขายโซนภาคกลางไม่ได้แล้วก็ขายสินค้าไม่ได้เลยไม่ได้พรีเซนเตอร์นอกจาก
อืม อืม
แสดงว่า
ปุ๋ย
ผม
ปุ๋ยก็ไม่ได้
ได้ ได้อยู่ปีหนึ่งครับ
เคยได้ปุ๋ยมา
ครับ
อ๋อ
ได้
เป็นใคร
ได้ได้ช่วงโควิดมาพอดี
อ้าว เหรอครับ
เออเออ
<laughs> ครับ
นั่นแหละ
ก็เลยได้เป็นพรีเซนเตอร์ปุ๋ย
ในที่สุดก็ ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายขายเขาก็เริ่มว่ายืนยันเอาข้อมูลมนแคน อ่า ให้ลูกค้าลูกค้าก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้เนี่ยคือถ้าจะว่าตรงๆคือแถม
อืม
สมมติว่าเล็งหนึ่งเล็งสองแล้วเอ้าถ้าจะเอาสามคนเนี่ยต้องต้องเอาคนซีสี่นี้ไปด้วยก็คือมนแคนเป็นตัว
แถม แถมอีกคนหนึ่ง
เป็นตัวแถมเหรอครับเนี่ย
เป็นตัวแถม
โอ้โฮ
พูดตรงๆว่าจะประมาณนั้นนะ
ครับ
<coughs> จะประมาณนั้น แต่เขาไม่ได้พูดคำแบบนี้หรอกแต่ประมาณนั้น
ครับ
จนมนแคนนี่มาเปลี่ยนถูกใจเป็นที่ยอมรับก็คือ หนึ่งก็คืออัลบั้มไปโดยดาบหน้า
ครับ
อันที่สองก็คือมัน YouTube เริ่มนับ แล้วก็ประกาศว่าใครเป็นแชมป์ YouTube และมาพลิกชนะ
ยอดวิวอ๋อ
แบล็คพิงค์
BLACKPINK อืม
ชนะ แบล็คพิงค์ เป็นแชมป์ YouTube นี่ซึ่งก่อนจะถึงมีการประกาศ อ่าเขาเรียกอะไร YouTube นี่แชมป์
ครับ
YouTube นี่ อ่ามนแคน ก็มาร้องหลวงบ่หลวงพ่อรวย
โอ้
ซึ่งซึ่งในวันนั้นน่ะ เป็นคือเป็นคนเป็นความดีของมนแคนเอง พอเขาแต่งเพลงนี้จบนี่ยังไม่รู้ อ่าทางวัดเขาอยากได้
ครับ
คนอื่นร้อง
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะให้ใครมาร้อง จนมนแคนจะไปงานที่ชลบุรีเรื่อยสักอย่างว่าแวะแวะมาร้องให้ครูหน่อยลูก
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยแต่เนี่ย
อืม
เออ
เป็นบุญของผมครับ
เป็น
โอ๊ย วันนั้นผมก็ยัง
คือถ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้คือถ้าถ้ายกตัวอย่างนะถ้านิสัยไม่ดีนะอันนี้พูดตรงๆแบบพี่น้อง
ครับ
เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นคนแบบว่าบ่มันไม่ถึงกับนิสัยไม่ดีหรอกคล้ายๆกับว่าขี้เกียจ
ครับ ครับ
อืม
หรือมีข้อแม้อย่างนี้ก็อาจจะอ้างว่าโอ้ผมติดนั่นติดนี่
ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ร้องแต่มนแคนนี่ขอให้ครูบอก
อืม
ครับผู้ครับก็แวะมาร้องทั้งทั้งที่แบบ
<chuckles> อ่อนระโหยครับ
แบบไม่ได้รับ <laughs> แบตโลมาหมดแล้ว
<chuckles>
ก็มาร้องแล้วก็ไม่ได้คาดหวังแล้วกลายเป็นดัง
ครับ
ดังขึ้นมาแล้วก็เริ่ม คือเราก็ไม่รู้ว่ายอดมันไปถึงไหนอย่างไรจน YouTube ประกาศ พอ YouTube ประกาศเนี่ย มนแคนเป็นแชมป์ชนะแบ็คพิงค์
อืม
มันมันเด่นตรงนี้
ครับ
มันเด่นจนชนะแบ็คพิงค์แล้วมันเลยทำให้ วัยรุ่น หันมามองเอ้าชื่อพ่อใหญ่เนี่ยนะ ชื่อเฉยๆนะชื่อแบบชื่อมันไม่น่าเป็นแชมป์มันนะ
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้ แทบจะข่าวทุกช่องมั้ง
ครับ
เท่าที่จำได้
ครับ
อืม
เขาก็เอะใจเหมือนกันว่าเขาเป็นใครนะ
<laughs>
เขาเป็นใคร
ครับ
ก็เป็นเลยเป็นที่เรื่องลือและสำคัญคือไม่ได้เป็นปีเดียว
อืม
สามปีซ้อน
โอ้โฮ
ตรงนี้เอง มนแคนถึงได้ถูกรู้จักโดยสินค้า
ครับ เอาทีนี้ข้ามเวลามา ข้ามเวลามาหลังจากยุคที่แบบโด่งดังนั่น มาสู่ ณ ปัจจุบันนี้
จริงๆก่อนจะข้ามเวลามันมีเหตุการณ์หนึ่งนะซึ่งซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะครูเองคาดหวังว่ามนแคนน่าจะถูกรู้จักแล้วนะ
ครับ อืม
เพราะดังมาก คือก่อนก่อนเหตุการณ์หลวงพ่อรวย
ครับ
ก็คือคำว่าฮักกันมันเฮียถิ่มใส
ใช่ครับ มี ส ซีรีส์สามเพลง
ใช่ซีรีส์สามเพลง
อ๋อ
อ่าคอยน้องที่ช่องเมกคำว่ากรรมมันเฮียทีมใสครับ
ให้เขารักเธอ ให้เธอรักเขาครับ
อ่าสามเพลง และทำเป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่กฤษธรรมัสนี่แหละหลังจากที่แกสู้รบกับแกมาระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครับ
หลังๆมาแกแล้วแต่สลา
เลย
ครับ
แกก็ให้จัด
ครับ
ก็แบกนึกว่าลองทำซีรีส์ดูก็ทำเรื่องนี้แหละคอยน้องที่ช่องเมกเนี่ยซึ่งตอนนี้มันเกิดก่อนหลวงพ่อรวยอีกนะ
อ๋อ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าคำว่าฮักกันมันดังมากโดยเฉพาะมีอินดี้เกิดขึ้นใหม่ๆเด็กอินดี้เอาไปร้องหมดเลย
ครับ
ครับ
และเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระองค์สิ้นพระชนม์
ครับ
ชาวบ้านก็ฟังเพลงนี้แหละ
ครับ
อยู่ระยะหนึ่งเลยซึ่งตอนนั้นก็คาดหวังว่ามนแคนน่าจะน่าจะถูกรู้จักโดยโดยภาพรวมแล้วนะ
อื้อฮือ
แต่ปรากฏก็ยังไม่ได้
ครับ
จนมาได้หลวงบอหลวงพ่อรวย
ครับ
<laughs> บอหลวงพ่อรวย
ถึงได้ ถึงได้มีงานภาคกลางบ้างครับ
ครับ
เออจนได้จนได้มีงานร่างกาย
นะครับ
กำลังจะไปงานทางชลบุรีนี่แหละ ใช่ไหมครับแวะมาแล้วก็
ครับ
อ้าว ๆ มา มาใส่เสียง
เป็นบุญ นับว่าเป็นบุญนะครับครูครับ
อืม
ถ้าวันนั้นผม
ทีนี้พอ
ยังว่าเนาะอานิสงส์เนาะ
ถ้าวันนั้นผมปฏิเสธ
ใช่
หรือว่ามาร้องไม่ได้ น่าจะไม่มีวันนี้
เออ เออ
อา
ก็นั่นแหละก็ถึงหมอเวลาพูดถึงเพลงบอลหลวงพ่อรวยทีไรต้องขอบคุณมนแคนที่เด็ดเป็นคนมีน้ำใจ
อื
จริงๆก็ไม่ได้หมายว่าลูกศิษย์คนอื่นไม่มีน้ำใจคือตอนนั้นก็นึกหาใครก็อยู่ไกลหมด
ม ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าทางทางวัดทางหลวงพ่อเพิ่นก็อยากได้แหละ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ไม่ได้ขานชื่อนี้ด้วย
ครับ
อืม <chuckles>
เออ ก็ไม่รู้เป็นอะไรก็เลยบอกว่าตอนแรกก็เลยลงทุนร้องไปก่อน
ครับ
ร้องนำร่องไปก่อน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ขายอยู่แล้ว
อืม
ก็จนได้มนแคนพอมนแคนไปทางวัดก็ไม่ได้คาดหวัง
ครับ
แต่ก็นั่นแหละเป็นปรากฏการณ์บอลหลวงพ่อรวยและสุดท้ายก็มาเป็นมนแคนในวันนี้
อืม โอ้
ยาวนาน
ต้องเรียกได้ว่า โอ้โฮ จุใจ อิ่ม
<chuckles> ครับ
ทั้ง ๆ ที่วันนี้ไม่ได้มีภารกิจเพียงแค่มาใส่เสียงพอดแคสต์ด้วยซ้ำ มีการ วันนี้ต้องมาใส่เสียงร้องกันด้วยนะครับ
คือจริงๆมันมี
ยังสละเวลา
มันมีปัญหาแนบมาด้วยเนี่ยความสำเร็จของมนแคนพอพอร้องเพลงทรงบ้านเขาเขาเอ่ยมาทรงสตริง
อืม ครับ
ทรงเพลงร็อกทรงสตริงนี่สัญญาน้ำตาแม่อะไรต่างๆมามันมีสิ่งหนึ่งที่มันหายไปก็คือเพลงลูกทุ่งแบบเดิม
ครับเปลี่ยน
อืม
ๆที่มนแคนเคยดังมาเนี่ยก็คือเพลงในตระกูลยังคอยที่ซอยเดิมเนี่ยมันหายไป
ครับ
มันค่อยๆหายไป
พอยุคที่ผ่านมาเนี่ยกระแส Indie แรงมากเนาะ
อืม
ครับ
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนถามหามาก็เลยไปเอาเพลงที่มนแคนมาร้องแบบแบบเป็นกรณีพิเศษก็คือกรณิกาจำได้ไหม
อืม
เอากรณิกามามาแทรกความรู้สึกนี้
ครับ
ครั้งหนึ่งนะลองเอาสี่ท่อนมาลองปล่อยดูกรณิกาก็เหมือนประสบความสำเร็จนะเพลงกรณิกาก็เป็นลูกทุ่งสี่ท่อนที่เกิดจากคนคิดถึงมนแคนแบบแบบยังคอยที่ซอยเดิม
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็หายไปอีกแล้วมนแคนก็แบบเป็นสตริงอ่ะ
<chuckles> อา
ครับ
เป็นอินดี้
ก็ ก็มีคนขอทุกคืนครับครูครับ
อืม
กอลิกา ยังมีคนคิดถึง
อืม
เกือบ เกือบทุกคืนครับ
อืม
ที่ไปคอนเสิร์ตยังมีคนขออยู่ครับ